อ่ะทุกคนครับก็คืออันนี้เนี่ยตามชื่อหัวข้อที่ผมตั้งไว้เลยนะสำหรับสิบอันดับอนิเมะฮาเร็มแนวฮาเร็มเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเพียบแล้วก็คือมันมีเรือให้อวยเยอะไงไม่ใช่แค่ผู้หญิงคนเดียวที่รู้สึกว่าอยากจะอวยมันก็มีหลายคนที่แบบพร้อมที่จะเข้ากับพระเอกได้นะฮะอันนี้เป็นแนวฮาเร็มที่แบบผมชอบมากเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีเรื่องไหนกันบ้าง ด้ายแดงผูกบ้านรักอมากามินะครับเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เพิ่งจบไปเมื่อประมาณปีที่แล้วด้วยนะพบกับเรื่องราวของชายคนหนึ่งนะฮะที่ได้อาศัยอยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าคามิอาเตะอุริวซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้ที่ได้เดินทางมาที่ศาลเจ้าที่มีชื่อว่าศาลเจ้าอามากามิเขาน่ะกำลังจะย้ายเข้ามาอาศัยในหน้าที่แห่งนี้เพราะว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยมันคือการเข้าเรียนคณะแพทย์ในมหาวิทยาลัยโตเกียวซึ่งพอไอ้พระเอกมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยก็ได้พบว่าไม่มีใครออกมาต้อนรับเขาเลยสักคนหนึ่งพอเข้าไปในห้องพักอาศัยแล้วเนี่ยก็ได้พบกับหญิงสาวสามคนที่กำลังยุ่งอยู่กับการใส่ชุดชั้นในชิบหายแล้วมึงอะไรมันจะโชคดีขนาดนี้ ปรากฏว่าพวกเธอเนี่ยเป็นมิโกะของศาลเจ้าแห่งนี้นะซึ่งพระเอกของเราเนี่ยมันก็จะได้เจอกับความวุ่นวายชิบหายวายป่วงอย่างแน่นอนกับการมีฮาเร็มตั้งแต่เริ่มต้นแบบนี้เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยก็มีฮาเร็มที่เออมีประมาณสามคนนะซึ่งคนที่สี่เนี่ยไม่รู้จะโผล่มาหรือเปล่าไปหาดูเองมีหลักๆด้วยกันก็จะมีคนน้องที่มีชื่อว่าอาซาฮีคนกลางก็มีชื่อว่ายูนะแล้วก็อาเจ้เบิ่มเบิ่มคือลือก็คือยาเอะนี่แหละในบรรดาสามพี่น้องเนี่ยผมชอบคนผมแดงสุดละ <laughs> สาวผมแดงจนเจริญคนพี่นี่ก็ดีเหมือนกันนะก็เบิ่มเบิ่มคือลือเลยแล้วก็อาซาฮีนี่ก็ยังดีอยู่เหมือนกันเป็นน้องเล็กสุดของบรรดาบ้านนี้แล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยน้องก็แค่เด็กน้อยคนนึงอ่ะสาวน้อยคนนึงนะอันนี้เนี่ยใครที่ชอบเรื่องนี้มีใครที่รู้สึกว่าอยากจะคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ ยามาดะคุงกับแม่มดทั้งเจ็ดเปิดเรื่องนี้มาเนี่ยเราคนดูเนี่ยจะได้พบกับไอ้หน้าคนนึงไอ้หน้าหมีคนนึงที่ดูเหมือนจะเป็นพระเอกแล้วก็เป็นเด็กมีปัญหาของเรื่องนี้ด้วยซึ่งก็คือพระเอกของเรายามาดะริวเป็นเด็กเกเรมปลายปีสองนะที่มีชื่อเสียงเรื่องของการต่อยตีขาดเรียนแล้วก็ผลการเรียนเนี่ยย่ำแย่มากๆซึ่งมันจะต่างจากอีกคนนึงมากๆเพราะว่าเธอคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าชิไรชิอุระระเป็นสาวรุ่นเดียวกันนะนะที่มีผลการเรียนยืนหนึ่งของชั้นเรียนนี้เลยและอาจจะเป็นนางเอกของเรื่องนี้ด้วยช่วงที่เธอคนนี้เนี่ยกำลังเดินกลับห้องเรียนเนี่ยไอ้พระเอกมันเนี่ยมันก็รู้สึกว่าหมั่นไส้ทำไมเธอคนนี้มาถึงเก่งจังไม่ชอบเด็กเรียนเลยว่ะก็เลยไปดักรอเธอตรงที่หน้าบันไดแต่ด้วยความซวยเนี่ยพระเอกเนี่ยมันก็เลยพลัดตกใส่บันไดเอ้พระเอกเนี่ยมันก็เลยพลัดตกบันไดไปชนกับชิไรชิเข้าให้ทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ได้สลับร่างกันโดยบังเอิญแบบไม่รู้สาเหตุด้วยเอาแย่แล้วไงและเรื่องน่าสงสัยเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นจนได้จนต่อมาเนี่ยก็มีคำตอบที่ทั้งคู่เนี่ยหามาได้ก็คือว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยเขาได้สลับร่างกันด้วยการจูบว่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ดีมากๆนะคือแบบมันมีเรื่องลี้ลับมากมายเลยทั้งแบบการสืบหาว่าทำไมชิราอิชิถึงมีพลังแบบนี้แล้วทำไมพระเอกถึงมีพลังแบบนี้ขึ้นมาได้ แล้วก็จะมีสาวๆหลายคนเลยเรื่องปริศนาของโรงเรียนนี้เลยแหละนะฮะ อันนี้ก็ไปหารับชมได้นะครับ คือแบบแต่ละคนนี่ดีงามมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งน้องหัวชมพูนะ โอ้โห คนนี้เนี่ยโอดากิริเนี่ยเขาชอบเลย เป็นตัวที่ผมชอบมากในเรื่องนี้เลยนะ มีคนหนึ่งเป็นผมสีเหลืองผมสีชมพู โอ้โห อันนี้เนี่ยสุดยอดมาก เป็นทรงอาเจ้มากเลยนะฮะ อันนี้ใครที่ชอบเรื่องยามาดะคุงกับเป็นวัทั้งเจ็ดเนี่ยก็ไปหารับชมได้นะครับ มีให้ดูหลายตอนนะ มีตั้งสิบสองตอนนะ แล้วก็มีมังงะด้วย ซึ่งเขาไม่น่าทำต่อแหละ สำหรับในตัวส่วนของอนิเมะภาคต่อเนี่ยไม่น่าทำต่อแล้ว ไปหาอ่านมังงะเอาได้นะฮะ อันดับที่แปดเนี่ย อันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเพิ่งจบไปเมื่อประมาณปีที่แล้วด้วยนะ เป็นเรื่องที่ผมชอบมากที่สุดละในบรรดาอนิเมะฮาเร็มปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ว่าด้วยเรื่องของพ่อหนุ่มคนนึงเนี่ยเป็นหนุ่มม.ปลายปีสองที่มีชื่อว่าโอคุมุระมุซามาเนะที่ได้อยู่ชมรมวรรณกรรมนะ ซึ่งมีมันคนเดียวที่เป็นประธานของชมรมนี้ และตอนนี้เนี่ยก็ดูกำลังสนุกสนานกับการชมอนิเมะที่โปรดปรานของเขาอย่างลิลิเอล หญิงสาวชุดขาวแถบสีชมพู ผมสีเหลืองส้ม เรียกได้ว่าเป็นไวฟูของเขาเลยก็ว่าได้ แต่ว่าช่วงวันเวลาอันสงบสุขของมันเนี่ยจะต้องเปลี่ยนไป เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยมันได้มีหญิงสาวแม่นผมสีชมพูที่น่ารักคนนี้เนี่ย เธอคนนี้เนี่ยก็ได้แนะนำตัวว่าเธอเนี่ยชื่อว่าอาวาโนะริลิสะ เป็นสาวม.ปลายปีหนึ่งนะ ได้เข้ามาแล้วก็ขอเข้าชมรมนี้ด้วยไอ้พระเอกของเราเนี่ยมันก็ไม่อยากจะเชื่อเลย แล้วก็ไม่อยากจะให้ใครเนี่ยเข้ามาลุกล้ำอาณาเขตของมันด้วย ที่นี่น่ะมันไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกนะ มีแต่โอตาคุทั้งนั้น แต่ว่าริลิสะก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้ตกใจกับการที่พระเอกมันเป็นโอตาคุแต่อย่างใดเลย แถมเธอเนี่ยยังไปเห็นตัว figure ลิลิเอลในห้องนี้อีก และปรากฏว่าเธอเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบตัวลิลิเอลเหมือนกัน สนใจเป็นพิเศษด้วย เธอเนี่ยก็เข้าคุยกับเขาได้แบบถูกคอเลย คราวนี้เนี่ยลิลิสะเองเนี่ยก็มีสิ่งที่อยากจะให้รุ่นพี่เนี่ยช่วยอะไรเธอหน่อย เธอเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็ได้ทำการปลดเปลื้องเสื้อผ้าของเธอเนี่ยต่อหน้าพระเอกเลย ปรากฏว่าเธอเนี่ยได้ใส่ชุดคอสเพลย์เป็นชุดลิลิเอลนะ ไอ้พระเอกมันเห็นเนี่ยก็แบบว่าโอ้โหตื่นเต้นเลย ลิลิสะเนี่ยบอกว่ารุ่นพี่คะ ฉันอยากคอสเพลย์ค่ะ ช่วยฉันหน่อยจะได้หรือเปล่าคะ พระเอกของเราเนี่ยมันก็ตื่นเต้นมากๆ เออ <laughs> ถ้าเกิดว่าสาว สามดี เนี่ยเราอาจจะเข้ากันไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเป็น สองจุดห้า อย่างนิติศาสตร์ล่ะ เราจะเข้ากันได้ไหมนะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยโอ้บอกเลยว่าชื่อเรื่องมันก็ล็อกอยู่แล้วนะ แต่ว่ามันก็จะมีฮาเร็มที่ทำให้คนดูได้อวยกันไป ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวของมิคาริ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน หรือจะเป็นตัวละครที่คล้ายๆมาริน <laughs> อันนี้ก็ดี ไหนจะมีรุ่นทรงแบบเป็นอาเจอีกนะฮะ อันนี้ก็ไปหาดูได้นะครับสำหรับ สองจุดห้า มิติดิลิสะ อันนี้ก็โอ้โหงานดีมาก ทุกคนนี่เรียกได้ว่าของดีทั้งนั้น อันดับที่เจ็ดนะฮะ โอ้โห นี่เลยโอเดชูรานะครับ โอ้โห บอกเลยว่าเป็นอนิเมะที่เป็นอนิเมะในดวงใจตั้งแต่เริ่มดูอนิเมะแรกๆเลยมั้งสำหรับแนวฮาเร็มเนี่ย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะพาไปพบกับตัวละครตัวหนึ่งที่มีความเบียวตั้งแต่เปิดเรื่องมาเลย เขาเนี่ยมีชื่อว่าคิโดยูโตะ ฮะ ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว คิโดเอตะเป็นหนุ่มม.ปลายปีหนึ่งทั่วๆไปที่ตั้งเป้าไว้ว่าเรียนจบแล้วเนี่ยจะเป็นหมอให้ได้เลย แถมเขานั้นไม่สนใจเรื่องรักรักใคร่ๆอะไรนั่นหรอกแต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ของเขา เพราะว่าตัวเขาเนี่ยได้เปลี่ยนที่นั่งในห้องเรียน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีสาวสวยผมสีเงินคนนี้เนี่ยได้นั่งโต๊ะข้างๆเขานางเอกไงล่ะเธอคนนี้เนี่ยมีชื่อว่านัตสึคาวะมาสึสึเป็นดาวโรงเรียนเลยก็ว่าได้คนอื่นนี่คือแบบอิจฉาตาร้อนมากราวกับว่าโชคดีจังนะไอ้พระเอกผ่านมาเนี่ยหลายวันเข้าเนี่ยนัตสึคาวะเนี่ยก็ได้ไปชวนพระเอกกลับบ้านด้วยกันแต่ว่าพระเอกเนี่ยมันก็ถามว่าเธอมีเป้าหมายอะไรกันแล้วนางเอกเนี่ยก็ได้พูดไปว่าฉันดูเหมือนว่า ฉันจะชอบเธอเขาซะแล้วไงทุกคนนี่ถึงขั้นแบบว่าตาลืงตาแตกเลยจนวุ่นวายไปทั้งห้องเลยนะพอออกมาข้างนอกห้องเรียนแล้วเนี่ยก็ความจริงก็คือนางเอกเนี่ยอยากให้พระเอกเนี่ยมาเป็นแฟนหล่อของเธอหน่อยซึ่งมันเป็นการบังคับด้วยนะเพราะว่าเธอคนนี้เนี่ยได้หนังสือเล่มหนึ่งมาแล้วมันเป็นหนังสือที่เต็มไปด้วยความเบียวแตกของไอ้พระเอกเอตาเนี่ยยิ่งไม่อยากให้ความเบียวตัวเองเนี่ยมันถูกแฉออกมาก็เลยปลอมเป็นแฟนหล่อของเธอไปเรื่องราวเนี่ยน่าจะเยอะมากๆแน่นอนแนวแกล้งเป็นแฟนเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันต้องรักกันจริงๆนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องพล็อตที่โคตรชอบเลยแถมมีนางเอกโผล่มาในหลายๆรูปแบบด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้งเพื่อนสมัยเด็กทั้งคู่มั่นทั้งชาตินี้แล้วก็ชาติก่อนทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ยมั่วซั่วมากๆเลยนะไปหาดูได้นะครับเรื่องนี้เอาจริงเรื่องนี้ก็นานแล้วแต่ว่าลายเส้นกับงานภาพเนี่ยก็ยังดีอยู่นะ อันดับที่หกสะดุดรักยายแฟนเช่าอ่ะโอ้โหเรื่องนี้แฟนเช่าหรือแฟนยืดก็ไม่รู้เรื่องนี้เนี่ยมันจะพาไปเจอกับชายวัยมหาลัยคนหนึ่งนะที่มีชื่อว่าคาซึยะคิโนชิตะเขาเนี่ยได้มีแฟนสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่ามามิชีวิตเนี่ยก็ดูมีความสุขดีนะเพราะว่าเพิ่งเริ่มคบกันไงแต่ว่ามามิเนี่ยแฟนของเขาเนี่ยก็ได้บอกเลิกมันกลางถนนเลยอ้าวเฮ้ยไงมึงทำแบบเนี้ย นั่นเลยทำให้ไอ้พระเอกเนี่ยอยากคาซึยะเศร้าใจมากๆและด้วยความที่มันอยากจะปลดปล่อยอารมณ์มันก็ได้ไปเห็นเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งที่มีระบบให้บริการแฟนเช่ามีสาวๆให้เลือกเพียบเลยซึ่งพระเอกมันก็ไม่สนใจใดแล้วมันอยากจะย้อมใจที่อกหักมาก็เลยกดจิ้มไปคนหนึ่งวันนัดเดทกับแฟนเช่าคนนั้นเนี่ยก็มาถึงซึ่งเธอคนนี้เนี่ยก็เป็นสาวสวยระดับพรีเมียมเลยที่มีชื่อว่ามิซึฮาระจิซุรุเธอคนนี้เนี่ยก็ได้ไปออกเดทกับมันทำให้พระเอกมันเนี่ยประทับใจในตัวเธอมากๆแต่พอเดทไปเดทมาเนี่ยก็มีสายโทรศัพท์เข้ามาเครื่องพระเอกโรงพยาบาลเนี่ยโทรมาให้ไปดูอาการของคุณย่าหน่อยพระเอกที่กำลังเดทอยู่เนี่ยจึงพาแฟนเช่ามาด้วยเลยแบบไม่มีทางเลือกนะพอไปเยี่ยมคุณย่าเสร็จแล้วเนี่ยคุณย่าเนี่ยก็ได้พูดเอาไว้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยแฟนพระเอกเหรอไอ้คาซึยะเนี่ยก็เลยตอบไปว่าใช่ครับคุณย่าซึ่งย่าของพระเอกก็ถูกใจแฟนเช่าคนนี้มากๆเลยแต่บังเอิญบังเอิญนะย่าของแฟนสาวดันรักษาตัวอยู่ที่นี่เช่นเดียวกันอ้าวแล้วแย่เลยทีนี้ก็เลยต้องหลอกคุณย่าทั้งสองฝ่ายว่าเป็นแฟนกันซึ่งคุณย่าของทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เชื่อด้วยนะเพราะว่าไอ้คาซึยะเนี่ยไปแช่น้ำว่านมาหรือเปล่าคุณย่าทั้งสองคนนี้เนี่ยก็เลยเชื่อแล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยเลยทำให้จิซุรุเนี่ยต้องมาแก้เป็นแฟนนอกหน้าที่แบบ บังคับด้วยนะและด้วยที่ว่ามีนางเอกหลายแบบเลยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งจิซุรุอันนี้ก็นางเอกของเรื่องอยู่แล้วแหละแล้วก็จะมีอย่างตัวลูกะลูกะจังซูมิจังอันนี้ก็ดีนะฮะสำหรับสะดุดรักยายแฟนเช่านะฮะแฟนเช่าหรือแฟนยืดก็ไม่รู้นะมีสี่ซีซั่นแล้วเนี่ยนานเหลือเกินซึ่งในเดือนกรกฎาเนี่ยก็จะจะฉายต่อด้วยนะซีซั่นสี่ไม่รู้จะจบซีซั่นนี้เลยหรือเปล่าแถมจะทำเป็นสอง part ด้วยนะอย่าลืมไปหาชมได้นะสะดุดรักยายแฟนเช่า อันนี้ยกให้เรื่องนี้เลยฮาเร็มของจริงนะมีตั้งสิบกว่าคนสำหรับ Date A Live นะพิชิตรักพิทักษ์โลกนะครับเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นการเปิดเรื่องเล่าถึงอดีตเมื่อประมาณสามสิบปีก่อนซึ่งก็จะมีปรากฏการณ์เกิดอากาศสั่นไหวในอากาศเนี่ยจนทำให้ทุกอย่างเนี่ยถูกทำลายเป็นวงกว้างเลยตัดมาปัจจุบันเนี่ยมันจะมีชายผมสีน้ำเงินคนหนึ่งซึ่งไอคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าอิซึกะชิโดวันหนึ่งเนี่ยเขาได้ไปพบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกเรียกว่าเซเลจากต่างมิติเธอนั้นมีพลังมหาศาลพอที่จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในพริบตาได้เลยและด้วยการปรากฏตัวของเธอคนนี้จากต่างมิติแล้วเนี่ยยังเป็นต้นตอของการเกิดอากาศสั่นไหวอีกด้วยนะซึ่งในพื้นที่นี้เนี่ยมันจะมีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งอยู่สำหรับหน่วยงานที่มีชื่อว่า เอ เอส ที ที่จะเป็นหน่วยงานคอยกำจัดภูตแต่ว่าชิโดของเราเนี่ยรู้สึกว่าไม่จะกำจัดภูตเลยตัวเขาเนี่ยก็ได้ไปเข้าร่วมกับตัวของรัฐทอสนะซึ่งเป็นหน่วยงานที่เอาไว้เจรจากับตัวภูตนี่แหละทำให้ภูตเนี่ยสามารถสงบจิตใจลงได้ไม่ปล่อยพลังทำลายล้างไปมากกว่านี้ซึ่งตัวชิโดเนี่ยก็เลยเลือกวิธีที่จะพิชิตใจภูตแทนซึ่งสิ่งที่ชิโดต้องทำเนี่ยก็คือต้องไปจีบภูตตนนั้นด้วยการออกเดทกับเธอตามชื่อภาษาไทยแม่งเลยนะซึ่งเป้าหมายในการพิชิตใจภูตเนี่ยก็มีแต่การจีบเท่านั้นแหละทำให้ภูตเนี่ยเปิดใจกับตัวของชิโดให้ได้เพื่อที่จะผนึกพลังของพวกเธอแล้วก็หยุดยั้งภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีฮาเร็มหลายคนมากนะไม่ว่าจะเป็นอย่างอย่างตัวโทกะตัวคุรุมิโคโทรินี่มาหมดแล้วก็อย่างตัวพวกโอริกามิอันนี้ก็มีแล้วก็หลังๆมานี่เยอะไปหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นมิกุพี่น้องยาไมโอ้แม่งมาเยอะมากนะฮะสำหรับ Date A Live พิชิตรักพิทักษ์โลกนี้อย่าลืมไปหาดูนะครับห้าซีซั่นด้วยกันโคตรเยอะ เรื่องต่อไปนะครับอันนี้เนี่ยก็ต่อมาจากหลายๆเรื่องที่ผมพูดมาเลยก็แล้วกันอันนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า Cafe of Goddess นะหรือว่าคาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟเฮ้ยอะไรกันเนี่ยเรื่องนี้เริ่มเรื่องมาเนี่ยมันจะมีชายผมสีน้ำเงินคนหนึ่งแววตาดุดันนามว่าคุซาคาเบะฮายาโตะมันเนี่ยได้มาเยือนที่หน้าประตูร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งนะซึ่งที่นี่เนี่ยก็คือร้านที่คุณย่าของเขาเนี่ยได้เปิดไว้เมื่อนานมาแล้วหลังจากที่คุณย่าได้เสียไปเนี่ยเขาเนี่ยก็ไม่สามารถใช้การชุบชีวิตคุณย่าได้อีกต่อไปตัวเขาเนี่ยก็ได้กลับมาที่ร้านนี้เพื่อที่จะสืบทอดกิจการร้านคาเฟ่ต่อจากคุณย่าพอเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยก็คือไม่มีใครเลยนะแบบเอาเฮ้ยไม่มีย่าอยู่แล้วนี่หว่าจะมีใครอยู่ร้านละเนี่ยพอเดินมาถึงห้องห้องนึงเนี่ยก็มีคนเปิดประตูมาเฮ้ยหญิงสาวเปลือยกายเหลือแต่ชั้นในไม่มีอะไรเลยได้ปรากฏตรงหน้ามันชิบหายแล้วไงทำไมถึงมีผู้หญิงอยู่ในบ้านกูวะเนี่ยมันก็เลยวิ่งพรวดออกไปที่อื่นแต่ก็ดันมาเจออีกคนนึงอีกคราวนี้แบบบึ้มบึ้มเลยพอมาที่ตรงนี้ก็เจออีกคนอีกโอ้ my god เจอกันสี่คนแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็ได้เจอกับหญิงสาวเปลือยกายพร้อมถวายบาทาใส่หน้ามันเรียบร้อยส้นตีนลอยมาน็อกเอาท์เลยพอนั่นเนี่ยก็มาเฉลยว่าทุกคนเนี่ยเป็นเด็กในร้านของคุณย่าทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่ร้านแห่งนี้ยังไงเล่าแต่ร้านเนี่ยก็ได้ปิดตัวลงไปแล้วรอจนกว่าไอ้พระเอกเนี่ยกลับมาสืบทอดต่อบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยดีทุกคนดีงามมากๆทุกคนนี่แบบว่าบึ้มๆทั้งนั้นแล้วก็ขนาดว่าอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยก็แทบจะวุ่นวายตายหายไปแล้วเมลอนเต็มบ้านเลยเรื่องนี้อย่าลืมไปหาดูนะคาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟอันนี้เนี่ยก็ยังรอซีซั่นสามต่อไปซึ่งไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่อย่าลืมหารับชมกันนะ
恋する乙女たちの視線ドタン It's so cute.
เรื่องที่สามแล้วไหมสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมดูแรกๆแล้วผมชอบมากที่สุดเลยตอนแรกๆที่ผมเข้าวงการอนิเมะมาเนี่ยสำหรับ To Love Ru นะฮะพูดรักยายต่างดาวเริ่มเรื่องนี้มาเนี่ยเราจะเล่าเรื่องของเด็กหนุ่มม.ปลายคนหนึ่งธรรมดาธรรมดาที่มีชื่อว่าโยกิริโตะผู้ชายคนนี้เนี่ยมีนิสัยที่ขี้อายมากๆแล้วก็ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยเขาก็ได้ตกหลุมรักเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งที่มีชื่อว่าฮารุนะไซเดนจิแต่ว่าริโตะเนี่ยก็ไม่เคยกล้าไปสารภาพรักสักที แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยชีวิตของมันเนี่ยก็เปลี่ยนไปตลอดกาลก็คือมันจะมีวันหนึ่งเนี่ยช่วงที่ริโตะเนี่ยกำลังแช่น้ำอยู่ในอ่างอาบน้ำมันนะแล้วกูจะพูดทำไมว่าอ่างอาบน้ำจู่ๆเนี่ยมันก็มีผู้หญิงโผล่มาในอ่างอาบน้ำของมันแบบไม่ได้ตั้งใจเลยลาล่าสตาลินเดวิลลุกเจ้าหญิงแห่งดาวเดวิลลุกนั่นแหละช่วงที่เธอโผล่มาเนี่ยก็ไอ้พระเอกเนี่ยอย่างริโตะเนี่ยก็ได้เอามือเนี่ยไปจับจับคลำๆหน้าอกของลาล่าเหตุผลที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยก็เพราะว่าเธอคนนี้เนี่ยได้หลบหนีการแต่งงานจากบ้านเกิดมาพอเวลาผ่านมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยพ่อของเธอเนี่ยที่เป็นกษัตริย์แห่งจักรวาลโอ้โหตำแหน่งใหญ่มากโผล่มาตามตัวลาล่ากลับไปเท่านั้นแหละครับลาล่าเนี่ยตัดสินใจบอกพ่อของเธอว่า เธอเนี่ยจะแต่งงานกับริโตะนะ ริโตะยังตกใจเลยกูจะแต่งงานกับเธอได้ยังไงวะแต่ว่าสถานการณ์ในตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าการสัมพันธ์หน้าอกของเจ้าหญิงแห่งดาวนี้เนี่ยมันคือการขอแต่งงานอะไรวะตะกะอะไรวะเนี่ยแล้วชีวิตประจำวันของไอริโตะเนี่ยก็เต็มไปด้วยความวุ่นวายมากๆตั้งแต่ลาล่าโผล่มาอย่างโลกมนุษย์เนี่ยเหล่าบรรดาสาวๆต่างดาวเนี่ยก็ค่อยทยอยทยอยมาที่โลกนี้แม่งอลเวงเต็มไปหมดเลยนะเรื่องนี้มีหลายคนมากไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวลาล่าตัวพี่น้องก็มาอย่างโมโมะนานะนี่ก็มาเต็มไปหมดแล้วก็มนุษย์ต่างดาวจากหลายกาแล็กซี่โผล่มาที่โลกนี้เต็มไปหมดเลยนะวุ่นวายชิบหายเรื่องนี้มาตั้งประมาณทีนี่สิบกว่าคนได้ เรื่องนี้มีชื่อว่าซาเอะคาโนะนะหรือว่าพิธีปั้นสาวบ้านให้มาเป็นนางเอกของผมนะเรื่องราวเนี่ยจะพามาพบกับตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นพระเอกนะฮะที่มีชื่อว่าโทโมยะอากิระหว่างทางที่เขากำลัง Bike for Dad อยู่เนี่ยก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยได้เดินมาข้างถนนแต่ว่าหมวกที่เธอใส่อยู่เนี่ยก็ดันปลิวมาทางพระเอกจนไอ้พระเอกเนี่ยก็ได้เบรกรถแล้วก็ในจังหวะนั้นเองเนี่ยก็ได้สบตากับผู้หญิงคนนี้ความรู้สึกนี้เนี่ยราวกับได้พบพรหมลิขิตเลย เขาเนี่ยก็ได้เอาเรื่องราวแบบนี้เนี่ยแหละมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างเกมของเขาอ้อลืมไปว่าไอ้พระเอกโทโมยะเนี่ยก็เป็นอัจฉริยะในการสร้างเกมเอ้ยสร้างเกมตอนเย็นวันนึงเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยมาได้เดินอยู่ในตึกโรงเรียนนะระหว่างทางเนี่ยก็มีผู้หญิงคนนึงเนี่ยเดินมาบอกเขาว่าอาจารย์น่ะเรียกหาน่ะอย่าลืมไปหาอาจารย์นะ แต่ว่าพระเอกเนี่ยมันก็บอกว่ามีอะไรที่ยิ่งใหญ่และสำคัญกว่าการสร้างเกมของฉันอีกเหรอซึ่งมันเนี่ยก็ไม่ไปนะแล้วก็ผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ได้เดินจากไปแต่ถ้าว่าไอ้พระเอกเนี่ยมันนึกขึ้นได้แวบหนึ่งช่วงเวลาแค่พริบตาเท่านั้นแหละมันก็ได้วิ่งใส่เกียร์หมามาหยุดตรงหน้าผู้หญิงคนเมื่อกี้เลยแล้วก็บอกว่านี่แหละนี่แหละนี่แหละเธอคนนี้แหละจะเป็นโมเดลในการสร้างเกมของเขาได้ มันเนี่ยก็ได้ถามชื่อเธอไป เธอคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าคาโต้เมกุมินะ เด็กสาวแสนจืดจางที่ไร้ character สุดๆ จนพระเอกเนี่ยยังจำหน้าจำชื่อเธอแทบไม่ได้เลย ซึ่งเธอคนนี้เนี่ยก็ได้ถามมันกลับว่าอะไรน่ะ เรารู้จักกันไม่ใช่เหรอ โทโมยะเนี่ยงงแดกเลยฮะ เมกุมิเนี่ยบอกว่าก็เราเรียนอยู่ห้องเดียวกันนี่ อ้าวเฮ้ยลืมเพื่อนร่วมห้องได้ยังไงเนี่ย แต่ว่าด้วยความที่เป็นความแบบความจืดจางของตัวเมกุมิเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยมันก็ได้เข้าใจถึงอะไรบางอย่างที่เป็นความธรรมดาธรรมดาของผู้หญิงทั่วไป และตัวเขาเนี่ยก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเอาเธอ เป็นนางเอกของเรื่องนี้ไปเลย เป็นต้นแบบนางเอกในเกมที่เขาจะสร้างขึ้น แล้วสุดท้ายเนี่ยไอ้พระเอกเนี่ยมันก็ได้พาเธอคนนี้เนี่ยเมกุมิเนี่ยไปคุยเรื่องสร้างเกมแบบงงๆเลย และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความสนุกในเรื่องนี้นั่นเองนะครับคือตอนแรกมันจะมีแค่คนเดียวใช่ไหมแต่หลังๆมารู้สึกว่าจะมีหลายคนเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวของเอลิลิสเปนเซอร์คาซึมิกาวกะอุตาฮะหรือว่ารุ่นพี่นั่นแหละรุ่นพี่ของนี้โอ้โหจะทรงอาเจมากเฮียโคตรโคตรฮาเลยเรื่องคนเนี้ยเรื่องนี้ตลอดกาลอย่าลืมไปหาดูกันได้นะครับ
風太郎くん。
上杉、起きなさいよ。
風太郎。
上杉さん。上杉君、起きて。
และแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งนะหรืออันดับที่สุดโต่งของอนิเมะแนวฮาเร็มเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้านะครับเรื่องที่ชอบที่สุดแล้วเนี่ยในบรรดาฮาเร็มทั้งหมดแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันจะว่าด้วยเรื่องของพระเอกคนหนึ่งนะที่ชื่อฟูทาโร่อุเอซุกิเป็นหนุ่มม.ปลายปีสองนะที่วันๆเนี่ยก็เอาแต่นั่งเรียนอย่างเดียวเลยขณะพักเที่ยงเนี่ยก็ยังเอาแต่ทบทวนหนังสือไปเรื่อยๆสุดยอดไหมละมึงแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยโต๊ะที่มันนั่งกินข้าวประจำๆก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งได้มาแย่งที่นั่งของมันพระเอกเนี่ยมันก็บอกไปว่าหลบไปนะเธอที่นี่มันที่นั่งของฉันแต่สาวคนนี้เนี่ยก็ไม่ยอมหลบให้สุดท้ายเนี่ยก็ได้นั่งกินข้าวด้วยกันคุยไปคุยมานะพระเอกมันก็เหมือนว่าจะลุกไปแล้วแต่ว่าสาวคนนี้เนี่ยก็ได้ทักไปว่าเอ้านี่เธอกินหมดแล้วเหรอเอาของฉันไปไหมล่ะเผื่อนายไม่อิ่มอะแล้วพระเอกแม่งตอบว่าอะไรรู้ไหมพระเอกแม่งตอบว่ากินเยอะนะระวังอ้วนนะเธอเท่านั้นแหละเถียงกันยกใหญ่เลยจ้าเช้าวันถัดมาก็ได้มีน้องสาวของพระเอกเนี่ยโทรมาหามันบอกว่า มีคนจ้างไปติวหนังสือที่ให้บ้านตระกูลนากาโนะน่ะจะได้เงินก้อนใหญ่มาเลี้ยงปากท้องได้แล้วก็ช่วงเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยช่วงโฮมรูมก็มีนักเรียนใหม่เข้ามาในห้องของพระเอกปรากฏว่าผู้หญิงที่เถียงกันเมื่อวานก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือคนที่พระเอกเนี่ยต้องไปติวหนังสือให้เธอคนนี้เนี่ยมีชื่อว่านากาโนะอิสกิหญิงสาวผมแดงน่ารักน่ารักไวฟูผมเองนะเรื่องนี้พอช่วงเลิกเรียนนะไอ้พระเอกมันก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนโรคจิตนะ stalker ตามยันบ้านของเธอเลยแต่ว่ามันก็ต้องตกใจนะเพราะว่าตอนที่มันได้เจอกับอิสกิเนี่ยแล้วจู่ๆเนี่ยก็มีหญิงสาวที่บ้านนี้เนี่ยเป็นแฝดห้าเหมือนกันหมดเลยเป็นแฝดตั้งห้าคนเลยนะแล้วเรื่องวุ่นๆเนี่ยมันก็มาแล้วคือมีแฝดตั้งห้าคนแบบนี้แล้วต้องติวหนังสือให้ตั้งห้าคนแบบนี้ก็เรียกได้ว่าวุ่นวายสุดๆเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้าอันนี้เนี่ยก็อย่าลืมไปหาดูกันได้นะก็จบลงไปแล้วเรียบร้อยด้วยนะครับสนุกสุดมันมากๆแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยโคตรสนุกอ่ะนี่แหละอันดับที่หนึ่งนี่แหละสุดๆแล้วนะครับเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้านะอนิเมะในดวงใจผมเลยก็ใครที่ชอบน้องแฝดห้าใครชอบคนไหนอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามากันด้วยนะฮะ อ่ะก็จบลงไปแล้วเรียบร้อยใครที่ชอบเรื่องไหนชอบตัวละครตัวอะไรแล้วก็เนื้อเรื่องอันไหนที่รู้สึกว่ากินใจเนี่ยอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์กันด้วยนะครับมาแลกเปลี่ยนกันว่าใครเนี่ยชอบอะไรแบบไหนแล้วก็สุดท้ายนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับก็คลิปนี้เนี่ยไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้